ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาแล้วก็คือจริงๆเป็นร้านที่ คิด ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ได้ปกติผมจะเอาแบรนด์ซื้อแบรนด์มาใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นครั้งน่าจะเป็นอีกครั้งที่สร้างแบรนด์ขึ้นมาเองกับน้องคิวเทครับ
คิวเทครับ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์นะครับที่ให้โอกาสผมได้ลองแบบเรียนรู้ธุรกิจ
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ เราหาไอเดียทำร้านนี้นะครับ ก็พี่เบียร์ให้ผมแบบว่าเข้ามาอยู่ในประเทศตลอดเลย ก็เรียนรู้เรียนรู้จนถึงเห็นเป็นรูปร่างทั้งหมดเนี่ยครับ ก็เป็นการทำธุรกิจที่ผมได้เรียนรู้เยอะมากๆครับผมก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์ที่ให้โอกาส
ครับ พอดีเห็นเขาอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆครับก็ไม่ใช่แบบ เด็กนะเนาะก็อยากจะเห็นแบบอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดพูดในถึงมุมมองธุรกิจบ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือสยามสแควร์เนาะไก่ของเรามันแตกต่างอะไรจากคน
ครับ
จากที่อื่นยังไงบ้างครับ
อื่นบ้างที่ทำให้คนจะต้องมากินร้านเราคะพี่
ก็จริงๆคือไอ้ไก่ตัวเนี้ยครับมัน
ค่ะ
ต้องเท้าความไปว่าเราทำเป็นเคยถ่าย YouTube collab กันนะครับ
ค่ะ
ทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเด็กไม่เอาไหนที่อยากทำธุรกิจ
อ่า
ครับกับผมเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วผมเล่นง่ายหน่อยผมเล่นเป็นตัวเองนะอันนี้เขาต้องไปเล่นบทเป็นเหมือนเป็นเด็กไม่เอาไหนแต่จริงๆเขาเอาไหนนะครับ
ค่ะ อ่า อ่า
แล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆสักพัก
ค่ะ
เหมือนว่าจะสร้างเขาเรียกว่าสร้าง story ว่าเป็นหุ้นส่วนกันต้องทำตัวดี
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าทำมาสักพักแล้วเราก็เลยคุยว่าเอ้ยทำไมเราไม่เปิดร้านกันจริงๆใช่ไหมครับแล้วก็ชอบกินเหมือนกันไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันแล้วก็เลยบอกว่าเออด้วยความที่เขาเป็นคนเกาหลี
อืม ค่ะ ค่ะ
เราเกาหลีป่ะเกาหลีเนาะ
ก็น่าจะเกาหลีครับพี่
เกาหลีจริงเกาหลีปลอมเนี่ย
เออ
พ่อแม่ผมบอกว่าผมคนเกาหลีแท้ครับ
คนแท้
เออเกาหลีแท้นะเออ
ก็เขาเป็นเกาหลีที่ผสมไทยเนาะ
ค่ะ
ผสมไทยป่ะ
อ่า
เอาอันนี้พูดไม่ได้เนาะอันนี้พูด
อ๋อไม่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 ถึง
ผสมคือเอาเกิดที่เมืองไทยนะครับโอเคเกิดที่เมืองไทยนะครับ
ใช่ครับพ่อแม่ผมผสมที่ไทยครับใช่ครับ
อ่า
เกิดที่ไทยเลยครับ
ก็เลยออกมาเป็นเกาหลีแบบที่อยู่เมืองไทยเนี่ยครับก็จะมีก็เลยสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะแต่ความแตกต่างไงพี่
แตกต่าง
ทำไมใช่มันถึงกลาง
โอเค
อ๋อความแตกต่างว่า
สยามสแควร์ทำไมคนถึงต้องเดินเข้ามา
จริง
ต้องเดินมาที่ร้าน
กินร้านเรา
ๆจริงๆมันจะมีเมนูที่หนึ่งที่เป็น
Space Zoo ครับ
signature dish ครับซึ่งเป็น
ค่ะ
hero menu เนาะเป็นไก่ดำอาซิมอธิบายไก่ดำ
ยังไง
เป็นไก่ชื่อว่า Black Hole Chicken นะครับซึ่งเป็นไก่ที่มีลักษณะสีดำล้วนนะครับซอสดำล้วนเลยรสชาติก็ยังไม่มีที่ไหนมาก่อนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือผมก็ไปมาหลายประเทศพี่เบียร์ก็ไปมาหลายประเทศแล้วเคยเจอรสชาติแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับผมจริงๆหลายคนที่ให้ลองอ่ะก็ไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้เลยครับเป็นรสชาติที่แบบมีความคาว
ครับ
คราว
ครับ
คาวแล้วก็มีความหวานแต่ว่ามันลงตัวแบบ สวยงามมากนะครับต้องอยากให้ทุกคนมาลองครับ
จริงๆในคอนเทนต์ที่เรา collab กันนะครับตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นแบบว่าเขาผิดหวังที่ผมไม่ให้เขาเป็นหุ้นส่วนละแล้วเขาก็ไปผสมไก่เอามั่วๆแล้วมันดันอร่อย
ค่ะ
แล้วมันเป็นสีดำพอดีเราก็เลยมาเอาตรงนั้นมาเป็นจุดเริ่มต้นว่าเรามาสร้างจากตัวนี้ให้มันเป็นไก่ดำที่อร่อยดีกว่า
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ใช้ส่วนผสมโอ้หาวิธีทำให้มันเป็นสีดำแล้วอร่อยเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรครับ
แล้วอะไรคือสีดำคือมาจากไหนคะซอสหมึก
คือมาจากอะไรครับซอส
มาจากไหน
หรือยังไง
คิวเท
อ่า
บอกได้ไหม
บอกได้ไหม
บอกได้ไหมครับ
ก็จะมีความเป็นช็อกโกแลตนิด
จริงๆหลายอย่างที่เป็นวัตถุดิบสีดำมา
มีเป็นหลายอย่างครับหลายอย่างครับ
ค่ะ
รวมกัน
มีหลายๆอย่างที่เป็นวัตถุดิบที่เป็นอาหารที่สีดำครับยกเว้นไม่ใจดำครับ
อ่าพูดถึงความคิดสูตรบ้างค่ะที่พี่ไปนำพาแบบเชฟมาจากไหนหรือยังไง
จริงๆเชฟก็มานั่งคุยกันแล้วก็เล่า
ค่ะ
story ฟัง
อืม
นะครับแล้วก็มีความแบบว่าจริงๆต้องบอกกันว่าของคิวเทเนี่ยเขาจะมีแฟนคลับเนอะที่เป็นน้องๆที่ยังอายุไม่เยอะเราก็พยายามจะทำอะไรที่มันทานง่ายๆแล้วก็แปลกๆหน่อยครับก็เลย
ค่ะ
คุยกับเชฟแล้วก็นั่งโอ้เป็นสิบๆรอบเลยครับกว่าจะได้สูตรนี้มาครับ
อืมความคาดหวังนะคะแล้วก็กระแสต่อไปนี้หลังจากที่เราเปิดตัวไป
คาดหวังว่าอะไรบ้าง
ผมก็จริงๆผมแค่ทำร้านกับพี่ก็มีความสุขแล้วครับ
ไม่ได้ดิ
ไม่จริงๆไม่จริงๆครับ
ไม่ได้ดิ
ไอ้ก็
ความคาดหวังใน
ถือว่าเป็น
มุมตั้งเป้าในการตลาดของเราเนาะ
เป้าหมายก็ จริงๆผมยังไงผมก็จะพยายามเต็มที่ครับผมจะพยายามแบบว่าทำงานเต็มที่กับที่ผมต้องทำครับผมก็
อืม อืม
จริงๆผมไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมอยากพยายามมากๆแล้วก็รู้สึกไม่เหนื่อยที่จะพยายามครับผม
อันนี้ก็คือความคาดหวังของเรา
ครับ
คาดหวังของผมคือจริงๆผมทำธุรกิจร้านอาหารมา
ค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันน่าจะถึงเป็นร้อยสาขาแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่
อืม
คาดหวังจริงๆก็หวังให้น้องๆหรือพี่ๆที่มาทานเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอีก choice เนาะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเวลาเดินเที่ยวสยามแล้วก็จะสั่ง Delivery กลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าจะแบบสั่งให้เพื่อนสั่งไปเซอร์ไพรส์ใครที่แบบเป็นแบบอุ้ยเปิดมาเป็นไก่ดำอะไรอย่างเงี้ยก็คาดหวังว่าถ้าสาขานี้โอเคก็คงจะขยายสาขาเพิ่มจริงๆมีเกริ่นๆมาแล้วก็แบบมี
อืม อ๋อ
บางบริษัทที่เป็นพื้นที่เช่าอะนะครับเป็นห้างเป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยก็อยากให้เราไปเปิดละ
ค่ะ ก็จะมา ก็จะมาซื้อสาขาต่ออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่อย่างคล้ายๆเจ๊แดงผมก็เปิดมาตั้งแต่สาขาแรกคือตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วผมขยับไปตรงนู้นเพราะว่าอันนี้เขาเส้นใหญ่เขาจับผมย้ายไปตรงนู้นเลย นะครับ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผมครับ
อะไรไม่ย้ายไปให้ย้ายไปให้ครับ
พี่เบียร์เขาสมัครใจย้ายให้ผมเลยครับก็เขาใจดีมากครับเขาแบบว่าย้ายให้ผมเลย
อ่า แล้วทำไมต้องเขียนโลแบบเขาเรียกว่าอะไรอะว่าไก่ผมอร่อยที่สุดมันมีความมั่นใจอะไรมาจากตรงไหนอะคะ
มั่นใจได้ไง
อันนี้ก็เหมือนเป็นมีมหนึ่งครับผมเหมือน
เป็นมีมเขาพูด
อ่าอ่า
แบบมีมหนึ่งในซีรีส์อะไรอย่างนี้ครับก็แบบว่าพูดไปพูดมาเหมือนคนคอมเมนต์ก็บอกชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นพูดเลยให้ผมพูดตลอดเลย
ค่ะ
คือเขาจะเป็นคนไร้สาระในเรื่องใน YouTube ที่ถ่ายกันนะครับ
ครับ
อืม
แล้วพอพูดมาปุ๊บแล้วคนฐานเราเป็นช่องที่ ช่องที่ตามเราคนที่ตามเราอยู่ในช่องอะนะครับก็เลยใช้คำนี้มาเป็นเหมือนสโลแกนว่าไก่ผมอร่อยที่สุดไก่เป็นยังไง
ครับ ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
ไม่ไก่หน้าตามันเป็นยังไง
ไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุดครับไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
ไก่มันเป็นยังไงอะ ไม่ไก่มันเป็นยังไงมัน อย่างเงี้ยครับ
แต่มันเป็นสโลแกนนะครับไก่ผมอร่อยที่สุดก็ไม่รู้ครับผม
ผมก็ฟังคำนี้มาประมาณหมื่นรอบแล้ว
ใช่
อืม
ครับ
แล้วนอกจากไก่แล้วนะคะในร้านยังมีขายอะไรเพิ่ม โซนไหนบ้างคะ
ก็ที่พี่ถือในมือนะครับ ก็จะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็มีเส้นเส้นก็คล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไร
อ่า เป็นเส้นรามยอนครับ
ลามยอน
รามยอน
ลามยอน
รามยอน
ครับ
เส้นเกาหลี
อืม
เส้นเกาหลีซึ่งมีเป็นรสชาติคาโบนาร่าอะไรพวกนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับคาโบนาร่าแล้วก็มีหลายหลายอย่างด้วยกันครับ
โอเค ครับ มีของกินเล่น มีพวกมันมีพวก
ค่ะ
มารีมันภาษาไทยว่าอะไรวะ
คิมมารีภาษาไทยคือ หอสาหร่ายวุ้น
ห่อ
ห่อวุ้นห่อสาหร่ายวุ้นเส้นวุ้น
ห่อสาหร่ายห่อสาหร่าย
เออ
เส้นห่อทอด
อา
เขาเกาหลีมากกว่าผมอีกตายแล้วจำตอบไม่
อืม
บางทีผมก็เหนื่อยนะคุยภาษาไทยกันเนี่ย
ได้เลย
มาพูดถึงคิวเทบ้างเราเป็นเติบโตมาจากยูทูบเบอร์เนอะแล้วเรามาจับอาหารแบบธุรกิจสายอาหารแล้วก็มีพี่เบียร์เนี่ยคอยเป็นที่ปรึกษา
เออ ครับผม ครับ ครับ
เราเนี่ยจะพัฒนาต่อยอดไปจากนี้อีกไหมคะ
จริงๆก็ ตอนนี้ก็เหมือนเราได้ทำกับพี่เบียร์เนาะ
ค่ะ
จริงๆตอนทำก็ โหได้เรียนรู้เยอะมากครับว่าธุรกิจต้องทำยังไงเปิดร้านต้องทำยังไงค่าเช่าค่าที่ดินค่าพนักงานอะไรต่างๆนานาคือทั้งหมดเลยครับก็
อืม ค่ะ อืม
เหมือนผมได้ความรู้ส่วนนี้มา ก็อันนี้ผมเอาไปต่อยอดได้ใช่ไหมครับ
ได้ดิ
โอ้
เอ้ยจริงๆคือเขาเป็นคนมีหัวแล้วแหละแล้วก็ผมก็เห็นอะไรในตัวเขาหลายอย่างที่ผมไม่มีเนาะผมก็เป็นคน อายุเยอะแล้ว
อีก gen หนึ่งอีก gen หนึ่งอ่าค่ะค่ะ
อีก gen หนึ่งอีก gen หนึ่งอะพูดให้มันสุภาพแต่ก็อีก gen หนึ่งนะครับแล้วก็น้องก็เป็นอีก
ค่ะ
gen หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะมีมุมมองอะไรที่แบบผมฟังแล้วก็บอกเออเฮ้ยก็ดีทีนี้เราก็วางเขาเรียกว่าให้เขาเห็นรากฐานในการทำธุรกิจเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงไปทำอะไรได้ ตัวคนเดียวได้อีกหลายอย่างครับ
แต่ณตอนนี้ผมก็ยังจะโฟกัสร้านอยู่ครับผมแต่อนาคตก็ยังไม่ได้คิดครับครับ
ค่ะ อืมก็คือจะมีร้านนี้แล้วก็ยังทำเป็นยูทูบเบอร์
กับยูทูบเบอร์ก็ยังทำเรื่อยๆครับ
อยู่เหมือนเดิม ทำเรื่อยๆอยู่เลย
แต่ก็ร้านนี้ก็เหมือนเราทำกับ YouTube ด้วยครับผม
อ๋อแล้วพี่เบียร์เองล่ะคะตอนนี้นอกจากร้านนี้แล้วยังธุรกิจอื่นๆที่เราดูแลอยู่ตอนนี้มีอะไร
ใช่ใช่
ก็จริงๆ
เพิ่มขึ้นไหมคะพี่
จริงๆจริงๆร้านอาหารก็เปิดอีกเยอะครับก็ปีนี้ก็เปิดน่าจะอีกประมาณ10-20สาขาอย่างเจ๊แดงก็น่าจะไปถึง100 สาขานะครับแล้วก็มีเปิดโรงแรมครับ
อืม อ่า ค่ะ
เปิดโรงแรมเร็วๆนี้เป็นโรงแรมใหม่ซึ่งดูวัยรุ่นหน่อยก็กะว่าจะทำเป็นแนวเหมือนเป็นน้องๆเป็นยูทูบเบอร์มาเที่ยวเล่นกันอะไรกันด้วยนะครับยังไม่เปิดเดี๋ยวคง
อ่า
ผมไปพักฟรีได้ไหมครับ
แต่เสียตังค์สิเสียตังค์สิพี่สนิทต้องเสียตังค์สิ
อ๋อเหรอครับพี่อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับ
อ๋อ
เออ
ดี
อ่า
นอกจากนั้นพี่เบียร์ก็ยูทูบเบอร์ก็จะมีทำเป็นแบบ
ครับ ผมก็ถ่ายอะไรที่แบบเป็นตัวผมก็แชร์ไปเรื่อยอะครับประมาณนั้นครับ
อืมอ่าสุดท้ายเอาฝากไหม
ให้ฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
อะไรที่สุด
ก็เรายังไม่รู้ว่า ร้านนี้จะประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมก็กับซิมเนี่ยก็ทำเต็มที่ในส่วนที่มันควรจะต้องทำ ในเขาเรียกว่า องค์ประกอบทุกอย่างในร้านมันต้องมีแล้วเนื่องจากร้านมันเล็กนะครับแล้วก็เมนูมันยังไม่เยอะก็ลองมาทานกันผมก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับแล้วถ้าเกิดว่า มีโอกาสเนี่ยเปิดร้านใหญ่กว่านี้เราก็คงจะมีเมนูเยอะกว่านี้ซึ่งจริงๆในหัวของซิมเนี่ยเขาก็มีอีกหลายอย่างเนาะแต่ว่าครัวมันเล็กมากทำได้แค่นี้ก่อนครับ
ค่ะ พิกัดค่ะพิกัด
พิกัด
พิกัดก็อยู่ตรงข้ามกับศูนย์หนังสือจุฬาครับ
ค่ะก็คือซอย10
คอนสิ
อันนี้ซอย10ครับ10ครับ 10ซอย 10 ครับตายแล้ว
ซอย10ซอย 10 ซอย 10นะคะแล้วก็จะเห็นร้านสี
บอกหน่อย
แย่แล้ว
ม่วง
5 4 3 2บอกหน่อยครับ
ร้านสีม่วงแล้วก็ชื่อร้าน
ครับ ครับ ร้าน Space Space อะไร
ร้าน spacezoo ครับ
ไก่มันเป็นไง
ทำไม
ไก่ผมอร่อยที่สุด
Space Zoo เออทำไมต้องเป็น Space Zoo
Space Zoo เนี่ยถ้าบอกว่ามาจากที่ไหนก็คือตอนนั้นเราถ่ายคอนเทนต์หุ้นส่วนเกินเกาหลีกับพี่เบียร์
อ่า
แล้วตอนนั้นแบบว่า action กล้องอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ จากไหนก็ไม่รู้นะครับผมอยู่ดีๆนึกถึงคำนี้ขึ้นมา Space Zoo เฮ้ยพี่เบียร์อยากทำสวนอะไรนะสวนสัตว์ในอวกาศอย่างเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ แวบเข้ามา เลยอ๋อ
คือผมเดานะเขาน่าจะเป็นอีลอนมัสก์อะที่
ยังไม่มีเลย
โอเค
แบบอะไรอะไรนะ space อะไรนะ SpaceX อะไรเนี่ย
เพราะตอนนั้นกำลังมาแรงครับอีลอนมัสก์กำลัง
ใช่ไหม เดยิง
เออ
มาแรง
คือเขาจะพูดอะไรที่ไร้สาระสุดก็คือว่ายิงไก่หมูขึ้นไปอวกาศ
ชอบมาก ค่ะ
แล้วเขาก็จะพูดคำนี้ผมก็เลยบอกว่าคำนี้เป็นอะไรที่ร้านไปเลย
อืม
นั่นแหละครับ
อ่า
ใช่
ได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ได้เนาะ
ได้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 
ได้เลยเอาทิ้งท้ายนิดนึงอยากรู้ทำไมต้องเป็นสีม่วงเออนิดเดียว
สีม่วงเพราะว่า ในซีรีส์นะครับ
อ๋อจะ
ผม
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วทุกอย่าง
คือทุกอย่างแกะมาจากซีรีส์ครับผม
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับคือ
ค่ะ
ในซีรีส์เนี่ยผมมี character ที่ ชอบใส่ชุดอาบน้ำแบบเหมือนเจ้าชายดูไบอะครับทำตัวเหมือนเจ้าชายดู
เออ อ่า อ่า
เขาจะเท่ไง
ไบอะไรอย่างเงี้ยได้
ใส่โรบใส่โรบใส่
ใช่ใช่ใช่
แต่เหมือน
โรบ
ใช่
วันหนึ่งพี่เบียร์ก็บอกเอ้ยไม่ไหวแล้วสิหาชุดสูทมาใส่เถอะ
เออ
อ่า
เออ
ผมก็เลยไปตัดสูทสีม่วงมาใส่เพราะว่าอยากจะเด่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือจะตัดมากวนผมอะว่า
เออ
ใช่อยากจะไปกวนพี่เขาก็เลยตัดสูทม่วงมาใส่ซึ่ง
ครับ
เออ
คนก็ชอบก็เลยคิดว่าเฮ้ยสีร้านอะไรดีก็นึกถึงสีม่วง
ค่ะ
สีม่วงแล้วก็จริงๆจริงๆ
เออ
CI ของชื่อของช่องเขาเป็นสีม่วงอยู่แล้ว
ใช่ครับช่องก็เป็นสีม่วงเหมือนกันครับ
เออซึ่งเชื่อมโยงมากๆเลย
ครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมที่ชอบมากนะคะมาแวะกันนะคะที่ร้าน
ครับ
Space
Space Zoo
เออเลิ
Zoo ไก่ผมอร่อย
ศ
ไก่
ที่สุด